สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ในช่อง Seiya and tui เราไม่ได้อยู่นานแล้ว แล้วก็แบบเพื่อนก็เพื่อนอยู่ในโรงเรียนก็ว่าเราอะบอกก็ Seiya and tui น่าเกลียดแบบนี้โอเคไหม ทุกคน กดติดตามด้วยเห็นมีคนเลิกกดติดตามแบบนี้ และเราก็แบบอะไรอะเกิดอะไรขึ้น กับช่อง YouTube เราจะเข้ามาใน Google โอเคไหม แล้วเขียนเขียนเว็บไซต์ว่า social เคลียร์กันก่อนเขียนว่า social อืม social blade เข้าแบบนี้เว็บไซต์นี้เอง ทุกคนต้องเข้าในเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์เรื่อง YouTube แบบนี้เป็นเป็นเรื่องช่อง YouTube โอเคไหมเป็นเรื่องช่อง YouTube แล้วเข้าต่อไปคือต้องเขียนว่า ช่องอะไรก็ได้โอเคไหม ถ้าใช้พิวไม่ใช่ใช้ Seiya and tui ช่องเรา เราต้องใช้แบบ ให้ดีหน่อย แบบนี่คือทำไมถึงเราทำไมถึงเราสนใจเรื่องนี้คือแบบ ถ้าเขียนว่า search บ้าไปสับในเขา เราจะมีมีเป็นช่องสามช่องเป็นช่องของเรา สิ่งอะไรที่เราต้องทำคือ ในช่อง Seiya and tui กดปุ่ม select channel โอเคไหม รอก่อนทุกคน โอเคขอโทษทุกคนวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้แบบนี้ ก็ขอดูหน่อย ขอดูก่อน ไลฟ์ subscriber เขา ไม่เห็นมีอะไร ไม่อยากดู โอ้ ได้คนกดติดตามมา โชคดีอ่ะ ดูอีกอีก ไม่อะไร ทำออกยังไงแบถ้ารู้แล้ว แล้ว back to social blade profile โอเคไหมทุกคน แล้วต่อไปแล้วก็เราก็จะไปถึงเราเสียคนกดติดตามทุกคนอย่า unsubscribe เอ้า เราไม่ได้อันดับที่หนึ่งโอ้โหน้อยมาก อืม ถ้ามีช่องหนึ่งชื่อว่า X O B Evo เป็นช่องชื่อแบบ ถ้าเลิกทำวิดีโอแต่ทำทำช่องใหม่โอเคไหม อะไรที่สนใจโอ้โห บั๊ก ระวังด้วยอันนี้มันมีบั๊กอยู่ อืมอวทีเมนต์ คืออะไรที่เรา complete เราจะได้ uploading is cool คือมีคนไม่ใช่ อัปโหลดวิดีโอ ยี่สิบห้า วิดีโอ I hit a button คืออัปโหลดวิดีโอโอแรกของคุณ ตรงข้างล่างนี้คือ Terrible two คือเป็นแบบช่องอายุเป็นสองปีอ่ะ แล้วก็แบบอีกอันนึงคืออืม twelve month many decision to make คือแบบคืออายุของช่อง YouTube อ่ะ อายุอายุแบบเท่าไหร่อายุไปหนึ่งปี แล้วเราไม่ได้ทำอะไร อ้าว ทุกคนเกิดอะไรขึ้น บอก เออ โอเค ถ้ารู้แล้วข้างบนว่าชื่อว่าเอ่อ It Alive ไม่ใช่ไม่ใช่ New Kid on Block คือถึงคนติดตามหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันคน โอเคไหมอยากมีจัง อาจจะคุณจะได้เลไฟถ้าคุณอยากจะเล่นเกม PewDiePie Tuber Simulator คุณจะได้เลไฟถ้าถ้าคุณชื่อชื่อช่อง YouTube ทูบเดียวกันแล้วถึงเลเวลที่สิบต่อไป You E on the tube คือได้หนึ่งแสนวิดีโอวิดีโอโอเคไหมโอเคไหมทุกคน It our life คือคนอ่ะเช็คเช็คโปรไฟล์ของเราแบบนี้ It on you are on the block ก็ไม่รู้ โอเคไหมโอ้ยโอเค บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง Seiya and tui ด้วย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วย ถ้าอยากเจออีกอะ